นี้เป็น แม่น้ำโขงนะครับ สุดเขตประเทศไทย ปูนน้ำโขงจะโค้งๆมากนะครับ
โค้งๆคด
ของแก่งอาฮงสวยงามนะครับนี่ แล้วก็ไหลมา จุดนี้น่าจะเป็นจุดนี้ที่เป็นสะดือ นะครับ เป็นจุดที่น้ำไหลวนน่าจะตรงนี้นะครับ
เออแม่นแล้ว
ตรงนี้เนาะ
เออ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นน้ำวน
น้ำไหลวน
ที่เป็นสะดือน้ำโขงจริงๆ มีเสียงหมอลำด้วย
เสียงแม่งอย่าง
แม่งจักรจันทร์
จักรจันทร์ โอ้ได้ยินเสียงแบบนี้ โอ้เหมือนคิดพอเฮาอยู่ป่าอยู่ดงนะ เก้า
เอ้าเก้าว่าท่าน
<laughs> ได้แต่เก้าตัว
น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเก้าเห็นไหม
แมนจะว่าแมนบ่
อุ้ยในวัด
เอาให้ จับบ้านนี่ซื่อ
ในวัดในว่า ยกเว้น
14:30
สวัสดีครับ
หลังจากนั้นก็จะได้ประกอบ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ รักต่างวัยครับ
ตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
คือพระอาจารย์
คลิปนี้มาโพอยู่ที่
หรือว่า พระ
วัดอาฮงนะครับผม
วิชาญ
วัดอาฮง
เจ้าอาวาสคนใหม่
สุดเขตแดนสยาม ตรงนี้เป็นสะดือ แม่น้ำโขงตรงที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนะครับ
มงคลนะครับ ในการแต่งตั้งเจ้าอาวาส
เป็นมา รื้อฟื้นย้อนรอย
การส่งน้ำนั้นนะครับ
ย้อนรอย อดีตนะครับ เคยมา
พรุ่งนี้
ผมเคยมาเรียน ลำซิ่งนะครับ ตั้งเวทีอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ
ของหลวง
แล้วก็เป็นมือบนแข้งเหือแข้งเหือสวงเรือนะครับก็จะมีที่บันไดลงไปนี่แล้วก็ทั้งผลก็จะมีบันไดเห็นปะ
จะได้ร่วมแสดง
ทั้งฟังลาวก็จะขามมาฟังไทยก็จะขามไป
อายุวัฒนะ
ก็คือ
พระเดชพระคุณเจ้า
มันเป็นบนช่วงเหือนะครับช่วงนั้นโอ้
ศาสนคุณหรือว่าหลวง
มวนนะครับ เคยลงเล่นอาบน้ำโขงอยู่หม่องเนี่ยลงเล่นน้ำโขง
หลังจากที่
แต่ว่าช่วงนี้นะครับ น้ำมัน
นะครับ
น้ำมันหลายนะครับ
เบื้องหน้ามันหมุน
เรียบร้อย
ตรงนั้นแหละที่มันเป็นที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขง
18 นาฬิกา
ทางนี้ก็เป็นก้อนหินทางนั้นก็เป็นก้อนหินเนี่ยมั้ย ตรงนี้ก็เลยลึกที่สุดประมาณถ้านั่นเคย ฟังมานะครับถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ200กว่า200 เมตรนะครับ
ศาลาพุทธชินราช
200 เมตร
นะฮะแล้วก็เวลา
เป็นน้ำหมุนตาไก่นะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ชมบั้งไฟพญานาคคือกัน
ก็เป็นว่า
มองนี่นี่บ่
แมนบั้งไฟพญานาคขึ้นทุกปีคือกัน
ก็ช่วงเวลา
ที่แก่งอาหง
นะครับ
เพราะว่ามัน
ขอเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
ลึกมาก
และก็วันพรุ่งนี้วันที่ 28 เมษายน
พอดี
เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณเจ้า
มีเสียงเครื่องนำนะครับก็คือมัน เมื่อนี้จะมี เป็นบุญของเพิ่นนำ
แม่น
เมื่อกี้นี่ก็ไปเอาโรงทานไปกินไอติมแล้วก็ กินไอติมแล้วก็มีน้ำกาแฟ
8 นาฬิกาพระสงฆ์จะรับออกบิณฑบาตนะ
พูดนะครับ
จะเป็นสายริม
บรรยากาศเพิ่น
หลังจากนั้นก็ไปที่หอ
โรงทานนะครับ
ถวายภัตตาหารเช้า
เป็นฮด
และก็
เป็นงาน
จะมีการ
ฮด
น้อมถวาย
เจ้าอาวาสองค์ใหม่ว่าสั่นนะครับ
ฌาปนสถานของเรา
เสียงนี่ก็มันเสียงโพดโพมิวสิกนะครับของ
ถวายในวันพรุ่งนี้
อาจารย์บุญมาพันดวงนะครับของบุญมาทีวี
หลังจากนั้นนะครับ
ทีมงาน
หลังจากนั้น
นี่ก็
เวลาประมาณ
ที่เว้าอยู่นี่ก็ เคยไปใช้บริการ ห้องบันทึกเสียงของพระยายสัมฤทธิ์ด้วยกันนะครับผม
เจ้าเปิดโอกาสให้
เดี๋ยวพาพี่น้อง ชมบรรยากาศ
พระสงฆ์องค์เณร
แล้วก็จะย่างไปทางลงท่านหาแนวหิบนั่นนั่นก็ที่ย่างเฮาย่างไปเลาะน้ำโขงแล้วก็ไปที่ลานจอดรถเฮา
อายุวัฒนมงคลนะครับคือครบแน่นอน
ทางด้านพุ่นนะครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
เอ๊ะมองหันมันมีเกาะกลางน้ำเนี่ย
อย่าลืมชุดลำเตรียมพร้อม
มีเกาะมีต้นไม้ด้วยเนี่ย
14 นาฬิกาเริ่มแห่นะครับ
ทั้งพุ่นโดยฝั่งลาวนะครับ เห็นภูเขาครึ่งหนึ่งฝั่งไทยบ่มีนะครับ
คงไม่ร้อนถือว่าเป็นเดือนหงายกัน
ตรงนี้จะเป็นตรงที่น้ำโขง เป็นที่น้ำโขงที่แคบที่สุดนะครับ
นะครับ
มองหันจะเป็นท่าเรือนะครับ
ให้ทราบ
แล้วก็จะเป็นท่าเรือไทยเฮากะ เป็นจุดผ่อนผันอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ข้ามไปข้ามมาในที่เป็นงานนะครับ อ่ะเพิ่นเปิดเพลงเข้าไปทั้งพุ่นดีกว่านะครับ ลงทานนะครับ โอ้ลงทาน อันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ นี้เป็น แม่น้ำโขงนะครับ สุดเขตประเทศไทย ที่ให้อาหารปลาว่ะท่าน เราจะลงไปซ่องบ้าง เขาเขียนวางไหน
ห้ามโยม
กรมโยธา อ่ะ อยู่นี่จะมีก้อนหินก้อนบักไงนะครับ ที่ปล่อยปลาว่ะท่าน อันนี้เป็นท่อไอ้สำหรับสูบน้ำนะครับ พูนทางฝั่งลาวนะครับ เห็นองค์พระธาตุสีทอง ตั้งอยู่บนโขดหิน ทางนี้ ไปลองย่างไปทางบนเบิก ริมฝั่งโขงข้างบนเป็นโรงทานนะครับ
มันไปได้แค่นี้
ไปได้แค่นี้
สุดแล้วดิ
ก็พอดี ข้างบนจะมองไปเห็นโขดหินนะครับ มองเห็นโขดหิน เป็นหมวดหินสวยงามนะครับ
เบิ่งไหม
เขาเจ้าลงไปเรียนกันพี่นั่น
เอาตึกป่าน่ะ
ตึกป่าป่ะ
แมน
อันนี้เป็นทางโค้งนะครับ เป็นปูนน้ำโขงจะโค้งๆมากนะครับ
โค้งๆคด
ของแก่งอาฮงสวยงามนะครับนี่ แล้วก็ไหลมา จุดนี้น่าจะเป็นจุดนี้ที่เป็นสะดือ นะครับ เป็นจุดที่น้ำไหลวนน่าจะตรงนี้นะครับ
แม่นแล้ว
ตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ยเป็นน้ำวน
น้ำไหลวน
ที่เป็นสะดือน้ำโขงจริง ๆ นะครับ คุณโอ้ครับปลาอย่าง สวยงามนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นไปเบิ้งทั้งในวัด สวน อาหง เสียงที่ดังเพิ่งรถแห่ โอ้มิวสิกนะครับ ที่หลวงปู่ทวดท่านนน
เอาเบิ้งนี่ดู เข้ามานี่ก่อนเนาะ
ก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆนะครับ
เย็นเนาะกลับมาได้เนี่ย เย็นปะ
อ่ะ
เย็นปะอากาศเย็นปะ
เย็นนี่เป็นต้นยางนะนี่นะ
อันนี้ต้นยางนี่
ต้นยาง คอกม้าเท้ารินทอง ถ้ำพระอุปคุต เพิ่นก็มาไหว้พระที่ถ้ำอุปคุต
ถ้าเขาไปไหว้พระก่อน ไป
พระอุปคุต ถอดหมวกเด้อเขาแน่
หลวงปู่ทวดตอนนี้เนาะ
หลวงปู่ทวด เขาจะเข้ามาไหว้พระก่อนนะครับ เข้ามาในถ้ำอุปคุตนะครับ ก็จะ พระอุปคุตก็จะ นั่ง เพิ่นปฏิฐานอยู่ใต้โขดหินนะครับโขดหิน ภายในถ้ำนี่ก็จะเป็นเพิ่นจะท่า สีทองนะครับในก้อนโขดหิน อันนี้คงจะเป็นจำลองเนาะ คงจะเป็นจำลองหรือว่าเป็นของแท้กับบ่รู้จักเนาะที่เป็นโดม นะครับ
ถ้าว่าผิดก็ขอโทษขออภัย
<laughs> ถ้ำอุปคุต เดี๋ยวเราออกไปย่างชมข้างนอก ไหว้พระอุปคุตแล้วก็ ย่างไปข้างนอกนะครับผม เสียง มีเสียงหมอลำด้วยนะครับผม นี่ อันนี้องค์หลวงปู่ทวด
ปู่ทวด
ก้อนหินใหญ่ใหญ่ครับเรียนนะครับก้อนหินใหญ่แล้วก็สะอาด เกลี้ยง นี่นะครับ สวนหินเพิ่นเอิ้นว่าสวนหินวัดอาฮง ตั้งแต่เมื่อประมาณ20 กว่าปีนะครับ ที่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ ได้มาย่างเหรียญอยู่
หินงามๆเนาะ
ครับ สะอาดสะอ้านเนาะครับ อันนี้เขาเจ้าก็มาย่าง เขาจะย่างไปเรื่อยๆก่อน ย่างไปเรื่อยๆเขาจะอ้อมมา
มองนี่น่ะเข้าไปคือที่เย็นน่ะ
เย็น
นี่ได้กะผาอันผาหินน่ะ
โอ้หมกม่วงต้นนี้บ่เป็นหมากอยู่บ่หลาย มันจะมีตั้งแต่กลุ่มหินกลุ่มนี้นะครับ ตามมาตามทางมันบ่มีหินเนาะ
บ่ หินที่อันอยู่พระธาตุบัวบกอีหยังนะ
พระบาทบัวบก
มันบ่เป็นแบบนี้เนาะ
คนละแบบ
คนละแบบ
คล้ายๆกันแต่ว่าคนละแบบ ปูนเขาเจ้าย่างไปฮอดพุ่นตัวนี้
พระ สักการะพระหยังเกาะ
พระเจดีย์ศรี อาหง โอ้เสียงจักรจันทร์ เจดีย์ศรีอาหงขึ้นไปตรงนี้นะครับ
อ้าโถเย็น มาหอดที่เย็นเย็น เสียงแม่งหยัง
แมงจักรจันทร์
จักรจันทร์ โอ้ได้ยินเสียงแบบนี้โอ้เหมือนคิดพอเฮาอยู่ป่าอยู่ดงนะ
แม่นอันนี้ก็ปลาดงนี่ต้นไม้ห่ม นะครับ
อันนี้มันออกไปทางนั้นเหรอ
แม่นอันนี้ออกไป รอบวัด
แต่หมองนี่เย็นเด้
อันนี้ก็น่าจะไปได้
ไปได้แต่
ไปด้านหลังโขดหิน
แต่เฮาไปทางนั้นมันมีอีกบ่
ไปมันเป็นกุฏิ
บ่
กุฏิ
อ๋อเฮาก็ย่างกลับซั่น
อ้าว ไปด้านนี้ นี่ครับเป็นก้อนหิน
มันได้หมังหินงามแท้วะ เนาะ
มันมีเฉพาะอยู่นี่ดิ
นั่นแหละ
อ๋อทางนี้ก็เป็นลานจอดรถอีก
แม่น
มันมา
มีทางออกพร้อม
อ๋อ
แม่น
เอามานี่เป็นลานจอดรถ ที่นี่วัดอาหง จังหวัดบึงกาฬนะครับผม ต้นนี้อย่างน้อนี่เนาะ ต้น บ่มั่นใจ
บ่รู้ว่า
เป็นต้นจิกต้นหั่ง ต้นหั่งบ่ เสียงหมอลำก็ดังดัง
ดังแฮงคัก
เข้าไป
เข้าไปเขาผาหินหั่น
โคตรนั่นปะ อันนี้มีคนกับมาย่างเที่ยวคือกันนะครับ
หม่องนี้ลงได้บ่
ลองเบิง น่าจะได้อยู่
มันคือจังเห็นบ่มีคนย่างเนาะ
ก้อนหินนะครับ
เก้า
เอ้าเก้าว่าท่าน
<laughs> ได้แต่เก้าตัวเดียว
น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเก้าเห็นไหม
แม่นจะว่าแม่นบ่ เพราะว่าเก้าเด้
ตาดีฮะ อุ้ยในวัด
เอาให้จับบ้านนี่ซื่อ
ในวัดในว่า ยกเว้น
ๆเบิ่งมะม่วงต้นนี้
มะม่วงกับว่าใครเป็นหมากดอก
เนาะ
โอ้นี่มี
เออ
เฟื่อยไหม มันเป็นเฟื่อยไหมนะครับ มัน
มันติดเนาะ
ใบเฟิร์นใบอหย่างพวก ใบเฟิร์นหรือว่านี่นะครับผม เนี่ย โอ้งามครับ
มันออกเองเลย
แต่ว่าตัวนี้เป็นพันธุ์เป็นพันธุ์หน่อยๆแม่น
แม่นบ่ ออกเองแล้วบ่
ออกเองธรรมชาติ
มาโถเบิ่งอันนี้อ่ะเบิ่งหินคนนี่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 
เฮ้ย
นี่นี่สูงๆนี่
นี่
เอ้ย
ก้อนมีแต่ก้อนใหญ่ๆแล้วก็เกลี้ยง
แม่น
เกลี้ยงพร้อมนะ
แม่น
เกลี้ยงสะอาด
แต่ลงยางมันทั้งลมไต
เย็นปะ
อย่าเห็นมีงูเด้อ
โอ้ยบ่มีดอก
ไปตื่นงูตั้งแต่มื้อนั้นเขายังคิดย่านอยู่ ระแวงมันอยู่เด้ ไปใส่มาใส่กระดาษ
ครับ
มึงอันนั้นเอ้าอันเขาเปิดน้ำเนาะทั้งๆเนาะ
ฮะ
ฟอยๆหั่นน่ะ
บ่รู้มันเปิดน้ำหรือควัน
เปิดน้ำดิ บ่เปิดน้ำ
บ่มันระหว่างน้ำหรือระหว่างควัน
แม่นมันมีสายยางมันมีถังอยู่หั่นเด้
บ่
แม่นอยู่ทางใต้หั่นน่ะ
ทางนี้เป็นถนนที่เฮายังขี่รถเข้ามาอ่ะออกไปปล่องนี่
น้ำเขาเปิดน้ำ
มึงครับก้อนหิน ใหญ่ ๆ เลย อ่ะอยากมึงเพื่อเป็นความ
เฮาคือบ่ย่างอ้อมเขาโคหิน
ฮะมันไปว่าได้ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มาทำบุญทำอย่างได้
แม่น
คำหินคำผา
คำหินคำผา
นี่เด้ไอ้สายยางเทื่อนขึ้นท่อน้ำ
เมื่อกี้เขาเห็นเขานี่เด้
อ่ะ
เมื่อกี้นะเห็นคนออกจากหัน
เออ ถือว่ามางานบุญนะครับเมื่อนี้
<laughs>
มางานบุญมันมี เสียงรถแห่นำนะครับ
เป็นปลูกดอกไม้งามๆนะ
คงจะจบทริปของ วัดอาฮงนะครับผม วัดอาฮงก้อนหินใหญ่ๆนะครับ ครั้งแรก
นี่
อ๋อ
จะเปิด
มันเป็นสปริงเกอร์ เปิด
นี่บนทางนี้แม่
อ๋อใช่ครับเปิดรถต้นไม้
แม่
ก็คือ สปริง ฝอย ที่เป็นน้ำเป็นฝอย เพื่อรดต้นไม้ให้มันชุ่มชื่น เอาไว้ซ้ำนี่ก่อน สำหรับเมื่อนี้เนาะ
แม่น
เจอกันทริปต่อไปนะครับผมกับมินตาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ